ครับผม นี่ก็เป็นหาง สับอ้อยนะครับสับใบอ้อยนะครับ เป็นของรถหน่อยนะครับสีแรงนะครับ อันนี้เอามาแปลงนะครับ อันเก่านี่เป็นล้อกลิ้งอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วทีนี้มันเฮ็ดให้หางยาวนะครับ เวลาเลี้ยวในร่องอ้อยมันก็ มันจะ ขวางนะครับ มันจะทำอ้อยนะครับ นี่ก็ถอดออกนะครับ <coughs> เพื่อให้ติดมอเตอร์ให้นะครับ นี่ก็ติดตั้งเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาลองกันครับ มอเตอร์ตัวนี้ก็สามารถหมุนไป หมุนทวนเข็มหมุนกลับได้ครับ โดยที่การ ต่อสายบวกลบลบบวกนะครับ อันนี้ก็บ่อยากเอาไว้ข้างหลังครับเอาไว้ข้างหน้าครับ แต่ว่าตอนต่อเขาก็ ต้องต่อสลับสายนะครับเรามา test กันครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ นี่ก็ เหลือแค่เอาไป test นะครับ ว่าปุ๋ยลงเร็วหรือลงช้าแต่ตัวนี้ ลูกค้าบอกให้ติด volume ให้นะครับ เห็นหมุนช้าหมุนเร็วก็อยู่ที่ volume นะครับ แต่ส่วนผู้ใดอยากเปิดแล้วติดเลยก็ ก็จะเป็นการเปลี่ยนสเตอร์เอานะครับ แต่ผมว่าใส่ volume ก็ดีกันครับ โอเคครับส่งงานครับ